มีเดียเที่ยงแล้วไปหาอะไรกินกันไหม
อืมเอาดิ กินอะไรกันดีอ่ะ
อืมส้มตำไหม
อืมน่าสนใจนะ
เออร้านไหนอ่ะ
อืมเราเพิ่งเห็นร้านเปิดใหม่อ่ะเมื่อวานซอย12นี่เองน่าสนใจมากเลย
เคยไปลองยัง
ยังเลยอ่ะ
อืมงั้นเราไปกินกันไหม
อืมไปลองกันหน่อยไหม
แต่ว่าชวนตุ๊กตาไปด้วยนะ
ก็ดีนะอืม
เออ ต้องชวนด้วยต้องชวนด้วยอ่ะ
โอเคไป
โอเค
จะปิดโน้ตบุ๊กกันนะ
ได้ได้
ไปกันเถอะ
ไป โอ้ตุ๊กตาเที่ยงแล้วไปกินข้าวได้แล้วไป
ไปกินส้มตำกับพวกเราไหม
ที่ไหนอะ
มันมีร้านเปิดใหม่ซอย12อ่ะน่ากินมาก
ได้ข่าวว่าแซ่บ
อืมไปปะ
จริง
ไม่เป็นไรมีเดี๋ยวดาด้าไปเลยเราเอาข้าวมา
เสียดายเนาะ งั้นไว้กินด้วยกันวันหลังนะ
โอเค
เดี๋ยวมารีวิวให้ฟังนะ
โอเคได้
ไปก่อนนะ
มีเดียซอย2อยู่ไหนเนี่ยเราหาไม่เจอกันเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิเดินมานานแล้วนะ
ใช่ โอ้ เฮ้ยมีเดียเราลืมเอากระเป๋าตังค์มา
เอาเหรอเอาของเราก่อนก็ได้เราเตรียมมา
แต่เรามีโทรศัพท์อยู่ข้างในด้วยดิเผื่อแฟนโทรมาเดี๋ยวไม่ได้รับสาย
งั้นเหรองั้นดาด้าไปเอาของแล้วเราไปหาร้านไว้พลางๆดีไหม
โอเคมีเดี๋ยวไปรอที่ร้านนะ
ได้เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเราโทรมา
โอเค
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฮัลโหลค่ะแม่
ฮัลโหลลูกเป็นไงบ้าง
สบายดีค่ะแม่พ่อเป็นไงบ้างคะแม่ เงินพอใช้ไหม
พอลูกตอนนี้พ่อรักษาตัวใกล้เสร็จแล้วเหลือเงินก้อนสุดท้ายเดี๋ยวแม่ค่อยบอกนะว่าโอนมาวันไหน
ได้ค่ะแม่เดี๋ยวลูกค่อยโอนไปนะคะ
จ้ะแล้วลูกกินข้าวหรือยังจ๊ะ
นี่ลูกกำลังกินข้าวอยู่ค่ะ
โอเคกินข้าวเลยนะลูกแค่นี้แหละ
ค่ะแม่สวัสดีค่ะ
ขี้ลืมจริงๆเลยเรา มีเดีย
ว่าไง
เราว่าตุ๊กตาน่าจะมีปัญหาทางบ้านอ่ะ
อืมยังไงอ่ะ
คือเมื่อวานอ่ะตอนที่เรากลับมาเอากระเป๋าตังค์ใช่ไหมเราได้ยินตุ๊กตาเหมือนคุยกับแม่ว่าพ่อไม่สบายต้องเข้าโรงพยาบาล
จริงเหรอ
แล้วแบบต้องใช้เงินเยอะอะไรแบบเนี้ย
อืมน่าสงสารจังเลยเนาะ
อืม
ว่าแล้วทำไมถึงไม่ค่อยไปกินข้าวกับพวกเราแล้วก็ทำตัวแปลกๆด้วย
ใช่
งั้นเราจะทำยังไงกันดีอ่ะ
เราก็ต้องช่วยได้เท่าที่ช่วยแหละ
อืมงั้นพรุ่งนี้เราซื้อของมาฝากตุ๊กตากันดีไหม
โอเค
น่าสนโอเค นี่ตุ๊กตาเมื่อวานเราไปซื้อของมาแล้วก็มาซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง อืม ตุ๊กตาช่วยกินหน่อยนะ
แล้วมีเดียไม่เก็บไว้กินเองเหรอ
ช่วงนี้เราไดเอทอยู่อะลืมตัวไปเลยคือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมาเนี่ยเอาไปเถอะช่วยกินหน่อยแล้วกัน
โอเคขอบคุณมากนะมีเดีย
ไม่เป็นไร
ตุ๊กตา เราโจ๊กมาฝากเราอะซื้อไว้เยอะเลยที่บ้านอะ
แล้วดาด้าไม่เก็บไว้กินเองเหรอ
เรากลัวหมดอายุอ่ะแกเอาไว้กินนะ เอาไปเถอะ น่านะ
ขอบคุณนะดาด้า
โอเค
ที่แกกระเป๋าเมื่อวานมันดีมากเลยเนาะ
ใช่ แกคือดีมากเลยฉันชอบมากเลยแกฉันนั่งดูทั้งคืนเลยว่ะเมื่อคืนอ่ะ
ตาสมากแก
ใช่ แบบ detail รายละเอียดแบบดี
เราต้องไปกันอีกแล้วแหละวันหลัง
ใช่
งั้นใบนี้เอาไปให้ตุ๊กตากันดีกว่านะ
โอเคแต่ไม่ต้องบอกนะว่าซื้อมาฝากเดี๋ยวตาจะไม่เอา
อืม นั่นมาสิ
อืมไป
ไปกันเถอะ ไปให้ตุ๊กตากันเถอะ
นี่แก
พวกเราไปเดินห้างกับตาด้ามาว่ะเมื่อวานเนี่ยเราไปซื้อกระเป๋ากันมาคนละใบสวยไหมสวย
จะมาซื้อสองแถมหนึ่งเราก็เลยมาให้แกใบเนี้ย
ใบนี้มันแถมอ่ะเห็นแล้วมันก็สวยดีนะ
เออ มันเข้ากับแกมากเลยนะเราว่า
ลองดูสิ
อืมอืมเอาไว้ใช้นะ
ขอบคุณดาด้ากับมีเดียมากเลยนะ
โอเคไม่เป็นไร
มันแถมไม่ต้องคิดมากนะมันแถมไม่ต้องคิดมาก
เออไม่ต้องคิดมาก
ขอบคุณนะ
จ้า
นี่สวยจังเลย เอ๊ะ นี่ตังของใคร เอาไปถามดาด้ากับมีเดียดีกว่า
กระเป๋าดีมากเลย
ใช่
สวยทั้งนั้นเลยอ่ะ
แกฉันชอบมากเลยฉันอยากไปซื้ออีกนะ
ดาด้ามีเดีย นี่ใช่เงินของพวกเธอหรือเปล่า
ใช่ของดาด้าเปล่า
อืมดูรู้ก่อนนะ ไม่อ่ะครบนะของเราเราพามาเท่านี้วันนี้
ของเราก็ ครบนะ
อืม ของลูกตาหรือเปล่า
แต่มันอยู่ในกระเป๋าที่พวกเธอซื้อมานะ
อืมของใครเจอก็ของคนนั้นแหละอืม
ใช่ใครเจอก็ของคนนั้นแหละเอาไปเถอะ
อืม
แต่ยังไงเราก็รับไว้ไม่ได้
งั้นเราบอกความจริงเลยดีไหม มันเป็นเงินของเรากับดาด้าเองแหละ
พวกเราอยากช่วยแกเรารู้นะว่าแกมีปัญหา
เอาไปเถอะไม่ต้องคิดมากหรอก
ไม่ต้องคิดมากหรอกแค่นี้เอง
แต่เรารับไว้ไม่ได้จริง
แกเอาสำรองไว้ก่อนมีเมื่อไหร่เราค่อยมาคืนก็ได้
ใช่
เราไม่รีบ
สิ้นเดือนเงินเดือนออกก็ค่อยเอามาคืนก็ได้
อืมเราไม่ได้ใช้จ่ายอะไรอยู่แล้ว
ๆ ยังไงเราก็ขอบคุณพวกแกมากๆนะ ไว้สิ้นเดือนเดี๋ยวเราคืนให้นะ
ไม่เป็นไรแกเรื่องแค่นี้เองเนาะมีเดีย
ใช่ไม่ต้องคิดมากหรอก
อืมไม่ต้องคิดมาก
ไม่เป็นไรจ้ะ
ไปทำงานเถอะ แต่กระเป๋าสวยจริงอ่ะโอ้
สวยมาก
นี่แกงานเยอะมากเลยอ่ะ
จริงแกงานเยอะมากเลยอะสัปดาห์นี้ก็ต้องเร่งปิดงานอีก
ใช่ ฉันนี่ทำไปเยอะมากเลยนะยังไม่ได้ครึ่งเลย
หัวหมุนหมดแล้ว
ไม่ไหวเลย
นี่พวกเธอ
ค่ะหัวหน้า
ค่ะหัวหน้า
โปรเจกต์ที่จะปิดจ็อบอาทิตย์หน้าเสร็จกันหรือยัง
ใกล้แล้วค่ะ
ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
เร่งมือกันหน่อยนะ ทางนู้นเขาเร่งมาแล้ว
ได้ค่ะหัวหน้า
อืมได้เลยค่ะสบายมากค่ะ
โอเค ฉันไปละ
ค่ะหัวหน้า โอ้โหงานเยอะมากเลยอะ
งานเยอะแบบนี้ต้องได้โบนัสแน่เลยเรา
ต้องได้แน่ๆเลย
ใช่
อืม งานเยอะมากเลยเนาะกว่าจะเสร็จอะ
อืมแต่ก็ดีแล้วแหละ
เล่นเอาหัวหมุนไปเลยสัปดาห์นี้อะ
อืม ใช่
นี่พวกเธอ ฉันมีอะไรจะบอก
จะเป็นเรื่องงาน
มีอะไรเหรอคะหัวหน้า
งานที่ผ่านมา มันดีมาก
จริงเหรอหัวหน้าตกใจหมดเลย
คุณทรงวุฒิชอบมาก แล้วก็ให้โบนัสพวกเธอมาด้วยนะ
จริงเหรอคะ
อ่ะเอาไปแบ่งกัน
ขอบคุณค่ะหัวหน้า
งานหน้าถ้าพวกเธอทำดีอีกเนี่ย ปลายปีนี้ฉันจะพาพวกเธอไปเที่ยว
จริงเหรอคะหัวหน้า
อุ้ยจริงเหรอหัวหน้า
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ตั้งใจทำงานกันล่ะ
ค่ะหัวหน้า
ค่ะพวกหนูจะตั้งใจทำงานค่ะหัวหน้า
ฉันไปละ
ค่ะ
อืม
อุ้ยได้เยอะมากเลยอะแกหลายหมื่นเลยนะเนี่ย
เย็นนี้ต้องไปกินฉลองกันแล้วแหละ
ใช่เราต้องไปฉลองกันแล้วล่ะ
ร้านส้มตำซอย12 ไป
ไปกัน
ครั้งที่เราตาพลาดต้องไปนะรอบนี้ไปเป้า
ไปไปไปกันเลย
โอเค โอเค
งานของพวกเธออะ
ดีมากเลยคุณยังพูดอะไรบ้างอะ
มาก เยอะ
ขี้ลืมจริงๆเลยเรา
งั้นเราขอบใจพวก